ครับก็สวัสดีครับนี่มาอีกหนึ่งเครื่องนะครับ jbl Fit สี่ครับ อาการอย่างที่เคยแจ้งนะครับ ซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนแล้วสายแพรขาดนะครับ เครื่องเปิดไม่ติดครับตอนนี้ เอฟ ซี ก็ เห็นคลิปแล้วก็เลยสั่งมาครับ ส่งมาให้เปลี่ยนสายแพรหน่อยแต่นี้ผมยังไม่ได้เช็คเลยว่า มันแพรขาดเนี่ยหรือไปแงะจนบอร์ดเสียด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวขอ เช็คแบบนี้ให้ดีให้ เอฟ ซี ก็สั่งมาใส่มาแบบคร่าวๆนะครับเนี้ยใส่มา เดี๋ยวขอแกะเช็คดูก่อนนะครับ ตัวนี้ก็แกะเนี่ย โอ้ที่มือแล้วครับนี่ มีน็อตตัวนี้ขั้นด้านละสองตัวครับ ฟิตสี่กับฟิตสามจะคล้ายๆกันนะครับ เนี่ย ฟิตสามน็อตจะยาวนะครับฟิตสี่เอ้ยฟิตสี่น็อตจะยาวฟิตสามน็อตจะสั้นนะครับ ครับ เนี่ยเอามาอย่างนี้ครับเนี่ย ตัวนี้มันจะมีปุ่มรองสวิตช์ด้านในอยู่นะครับ ระวังหล่นหายด้วยนะครับ ลักษณะนี้ครับ แต่ก็จะมาแกะน็อต ตรงหัวนี่ครับนี่ รุ่นนี้อ่ารุ่นนี้ไม่มีน็อตนะครับรุ่นนี้รุ่นนี้ใช้เป็นบิดนะ บางรุ่นจะมีน็อตล็อกนะครับ ถ้าเป็น สามนะรุ่นนี้มันจะใช้บิดเอานะครับเนี่ยบิด ใช้บิดเอาอย่างนี้ครับ บิดซ้ายบิดขวานี่บิดมาเนี้ยบิด อ่าตามเข็มนาฬิกา นี่ฮะก็จะเปิดออก สองด้านจะเหมือนกันครับ อ่าจะกลับกันนะ อันนี้ทวนเข็มด้านนี้จะตามเข็มด้านนี้ทวนเข็ม โอเค ก็ได้ลักษณะนี้นะครับนี่ นี่ยับเลยครับด้านนี้ ใส่แพรนี่ฮะ เดี๋ยวผมขอแกะ เช็คก่อนนะครับผมแกะ ตูชาร์จก็ ตัวชาร์จนี่ออกขึ้นมาด้วยนะครับออกด้วยนะครับงั้นเราจะหาเห็นสายแพรไม่เห็นสายแพรนะครับ ปลดสายด้านในนี่ก่อนนะครับนี่ฮะ คีมดึงนะครับ เลยติดกาวอยู่นะครับ เปิด เปิดพวกก๊อตเทปนี่ออกก่อนนะครับค่อยๆระวังนะครับ เดี๋ยวมีสายเพเล็กสายเพสายแพเส้นเล็กอยู่นะครับตรงนี้ฮะนี่ ค่อยๆแกะใจเย็นนะครับ นะครับเราก็จะเห็นสายแพนะครับนี่ฮะ อยู่ด้านในนี่ครับเนี่ย นี่ปลายน่าจะเสียแล้วครับเนี่ย เส้นเล็กครับเส้นเล็กอยู่นี่ ปลายเสียเนี่ย อันนี้สายไม่ขาดยังเดี๋ยวเช็คดูอีกทีครับต้องใช้มิเตอร์เข็มวัดไล่ทีละเส้นครับจะรู้ อันนี้ต้องแกะดอกลำโพงออกด้วยนะครับ สายแพร่ jbl จุดสี่ครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ชาร์จอยู่นะครับนี่ จริงผมชาร์จไปเต็มแล้วลองไปใช้อยู่เมื่อคืนนี้ โอเคเดี๋ยวก็ลองเปิดให้ดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองเชื่อมต่อให้ดูครับ โอเคใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับนี่ครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ